ร้อนขึ้น เคยไปจับแล้วใช่ไหม นะร้อนนะ เพราะว่าเราเหงื่อแตกนะใสนั่นร้อน เราก็เป็นฝนเทียมเนี่ยเริ่มพุ่งขึ้นไปสูง แต่ว่าไปจับ ไอ้สูตรสาม น้ำแข็งแห้งนะ จับแล้ว ถ้าจับไปดิเห็นเคยไปจับเสียวไส้เพราะจับไปนะสักครู่ เอาออกไม่ได้แล้วก็ ความ ชื้นในตัวนี่มันเป็นน้ำแข็ง แล้วก็ต้องสละเนื้อออกไป ไม่มีทางอื่น มันเจ็บ ถึงเห็นที่เห็นแหมไปเล่นโอ้สนุกเลยนะ ไม่ควร ก็ไปเอาอันที่อยู่ใกล้จากไอ้อันขาวนั่นนะ ใกล้ ใกล้ ไป
เอาสุดร้อนไปใส่
เรา ดูดมา แต่ว่า ทำหลายอย่างไม่ได้แค่นี้ก็สวยแล้ว
แต่เขาเตรียมวอซีเที่ยวที่สองไว้แล้วพุทธินะ กลางคืนก็ได้พุทธการเทศกันเทศการอะไร
แต่ไอ้นี่ให้เห็นแค่นี้นะก็สวยว่า สามชั้นเนี่ย สามชั้นก็อยู่ ถ้าทำ มีความเพียรหน่อย แล้วทำที่จริงมาทำตอนนี้ มันร้อน ความชื้นต่ำ
ต่ำกว่าตอนเช้า
ถ้าเมื่อเช้านี้ก็เปรี้ยงๆแล้ว แต่นี่อย่าง ที่ความคิดหนึ่งควรจะซ้อนทีเดียว ไม่ใช่ ห่าง
มีชุดซ้อนเข้าไปใช่ไหม
นั่นสิ
ให้ชุดไปซ้อน
ชุด อันตรายหน่อย หรือเข้าไปใน ไอ้ใหญ่ๆนะเวลาถ้าสมมติก่อขึ้นมาใหญ่ๆเข้าไปในใหญ่ๆแต่เข้าไปมันอันตราย
เราอาจจะเข้าไปที่เมฆที่กำลังก่อตัวขึ้นมาใหม่ๆที่ลอยอยู่ข้างหน้า
นั่นนะอย่างนั้น
ไปช่วย
ที่เขาทำอย่างนั้น
ดึง
แต่ว่าได้ประโยชน์ ได้ผล